คุณวันนี้นะคะปาติโน่ชุดใหม่คลอดแล้วนะคะเป็นปาติโน่ชุด 9 คุณน่ารักมากๆพอได้เอามาลองใส่นะคุณโอ้ยแบบ love เลยมันน่ารักมากๆนะคะเดี๋ยวอธิบายนิดนึงว่าเริ่มจากตัวนี้จะเป็นคอกลมแบบที่แม่ค้าใส่เลยค่ะด้านหลังเขาจะมีกระดุมให้3เม็ดนะคะคุณแค่ปลดเม็ด2เม็ดก็สวมใส่ได้แล้วนะคะทรงก็จะเป็นทรงตรงธรรมดาเนี่ยแหละค่ะไม่ได้แบบเข้ารูปเน้นใส่สบายๆอยู่กับบ้านหรือว่าออกไปเที่ยวในวันสบายๆของคุณคือแม่ค้าใส่แล้วแม่ค้าชอบนะแล้วด้านข้างคุณก็จะมีผ่าด้านข้างให้แบบนี้นะคะความยาวกำลังดีเลยคือยาวอยู่ที่24นิ้วนะคะและต้องบอกว่าผ้ารุ่นนี้นะคะเป็นผ้าลินิน 70% คือข้อดีมันยับยากหรือบางทีแทบจะไม่เห็นรอยยับเลยแต่ว่ารีดง่ายๆเลยนะคะแล้วสำคัญคือเนื้อผ้ามันสวยมากใส่แล้วดูแพงแล้วระบายอากาศได้ดีมากๆคุณไซส์ของเรามันจะเป็นไซส์แบบนี้คุณ XL แล้วก็ XXL XL เนี่ยเบอร์ที่ 8 40 42เนี่ยคุณสามารถเอา XL ไปใส่ได้เลย ส่วน XXL ก็คือคนที่ 44 แล้วก็ 46 ใส่ได้หรือว่าบางคนใส่ 42 อก 42 เนี่ยอยากจะเอา XXL ไปใส่ก็ได้นะคะก็คือพูดง่ายๆเป็นแบบนี้เหมือนแม่ค้าจะเขียนรายละเอียดไว้ให้ตรงนี้นะคะแล้วสีเรามีสีอะไรมาบ้างสีนี้ก็คือละมุนนะคะสีที่แม่ค้าใส่เนี่ยตัวนี้สีนี้ละมุนมากๆชอบนะคะออกจะเป็นแบบชมพูชมพูแล้วก็ไม่ได้แบบว่าหวานจนเกินไปอย่างผู้ใหญ่อย่างเราก็ใส่สีโทนนี้ได้เลยสีนี้สวยนะคะหรือว่าจะเป็นโทนเขียวแบบนี้คุณโทนเขียวก็สวยน่ารักมันมีทั้งเขียวทั้งฟ้าก็ใส่แล้วมันสดใสมากๆเดี๋ยวจะต้องลองใส่อีกสักสีหนึ่งสีนี้ก็สวยมากนะคะแล้วสีสุดท้ายก็คือสีออกโทนน้ำตาลนะคะตัวนี้ก็ดูเคร่งขรึมดูแบบเป็นผู้ใหญ่ดูดีแต่ว่าต้องบอกว่าสีนี้อาจจะได้มาไม่ค่อยเยอะนะคะแต่สองสีนี้เรามีบริการเยอะอยู่โอเค ราคาเหมือนเดิมคุณราคาตัวละ450ถ้าใครเก็บปลายทาง490แต่ว่าถ้ารับ2ตัวราคาอยู่ที่850ถ้าเก็บปลายทาง890ถ้าชอบก็สอบถามแล้วก็ทักแม่ค้ามาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะไปแล้วคุณมันใส่สบายมากเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูว่าแต่ละสีมันเป็นยังไงโอเคไปแล้วนะคะ